สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาลบเพื่อนในไลน์ออกนะครับ ซึ่งผมคิดว่าการลบเพื่อนในไลน์ก็คือขั้นรุนแรงสุดนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับการบล็อกหรือการซ่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปทำการเลิกบล็อกหรือเลิกซ่อนได้นะครับ ซึ่งผมได้ทำการนำเสนอไว้ในคลิปอื่นๆแล้วนะครับ แต่คลิปนี้เรามาดูวิธีการลบกันนะครับ วิธีการลบถ้าเราลบเพื่อนคนนั้นไปแล้วนะครับ เราก็จะไม่เห็นกันแล้วทั้งหมดนะครับ ข้อความที่เราเคยคุยกันมันก็จะไม่เห็นนะครับ แต่เราจะไป สมมุติว่าวันใดวันหนึ่งเราอยากจะเป็นเพื่อนไลน์กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ต้องไป เอส คิว อาร์ Code หรือ ไอ ดี ไลน์ กันใหม่นะครับ หรือถ้าสมมุติว่าเรามีเบอร์ด้วยกันทั้งคู่นะครับ เราต้องรอจนกว่าไลน์ของอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ จะเด้งมาหาเรา เราก็สามารถจะกดรับเพื่อนได้นะครับ นั่นก็คือการลบเนี่ยผมถือว่าเป็นขั้นรุนแรงที่สุดนะครับ นั้นเราไปดูวิธีการลบกันเลยนะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตรงรูปบ้าน ด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปตรงเพื่อนนะครับ สมมุติว่า เราหาสักคนหนึ่งที่เราจะลบนะครับ ผมจะลบคนนี้นะครับ ให้กดแช่ไว้นะครับ เห็นไหมครับ ปุ่มแดงๆมันจะมีทั้งซ่อนทั้งบล็อกและลบนะครับ ลบคือขั้นรุนแรงที่สุดนะครับ นั่นก็คือเราสามารถที่จะกด ลบนี่แล้วก็ข้อมูลของเพื่อนคนนั้นก็จะหายไปเลยนะครับ คือเป็นวิธีง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ลบกันเราก็หายจากกันเลยนะครับ จนกว่าเราอยากจะมาเป็นเพื่อนกันใหม่ เราก็ต้องไป เอส ไอ ดี เอส คิว อาร์ Code หรือ ถ้ามีเบอร์โทรอยู่ด้วยกันนะครับ ไลน์ ของเขาอาจจะมาเด้งที่เรานะครับ เราก็สามารถจะกดรับเพื่อนได้นะครับ สักวันหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์อยู่บ้างก็ขอ Subscribe ด้วยนะครับ